รักรักด้วยกัน จึงต้องเพิ่มอีกคัน น้ำน้ำน้ำสาดทั้งทั้งก็ยังไม่กลัว ถึงเปียกทั้ง We'll stand together
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ได้ยินทุกคน เจอกันใน
โอ้ไม่คุมไม่อะไรละ
ฮัลโหล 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 test โอเค อันนี้ทุกคนค่ะ เราอยากแป๊บนึงเครื่องมันอาจจะ ร้อนกว่า จริง
Two two สวัสดีครับเช็ค
วันนี้เราแบบ test ไมค์เพราะว่าแบบต้องมาฟังเพลงเนาะเราต้องมาฟังเพลง โอเค เดี๋ยวพี่คนลองไมค์ ถ้าพี่ผ่านต้าห์อู๋ออฟโรด โอเค ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีทุกคนค่ะ อยู่กับสไปซ์สมนสริวงศ์ค่ะ ขออนุญาต เราจะ ว่าเป็นการ มีมินิคอน test มาก่อน คอนเสิร์ต ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอเค ช่วงคอนเสิร์ตจะได้ไม่พลาด จะบอกว่าในช่วงคอนเสิร์ตจะได้ไม่พลาด พร้อมนะคะทุกคน อ่ะ ขอเสียง ขอเสียงให้ต้าห์อู๋ออฟโรด มา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ อยู่กับสไปซ์สมนสิริวงศ์เจ้าหญิงแห่งวงการ fan meeting วันนี้บอกเลยว่าฮอตแน่ๆ เดือดแน่ๆ เพราะว่าซุ้มของดิฉันนะคะ อยู่นะเวลาตรงนี้ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่กับเราใน TikTok Shop รวมถึงทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ตรงนี้กับเรานะคะ บอกเลยว่านี่คือ Refill Your Joy with TikTok Shop เติมความสนุกสุขเต็มตะกร้า พูดเลยว่าวันนี้เราจะมาร้องเพลง เราจะมาเต้น เราจะมาตะโกนไปพร้อมกัน แม้ว่าวันนี้นะคะ แดดจะร้อนแค่ไหนแต่แฟนคลับสู้สุดใจจริง ๆ รวมถึงแฟนๆที่อยู่ใน TikTok Shop เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในงานวันนี้นะคะ มหาสงกรานต์วันนี้ที่ ICON SIAM จะเป็นอย่างไร นี่คืองานรื่นเริงมหาสงกรานต์สานต่อตำนานมรดกโลก Let's go เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวเราจะเปิดงานอย่างเป็นทางการเราเปิดแบบนี้ในทุกๆวัน ด้อมของต้าห์อู๋ ออฟโรด เดี๋ยวเรานับถอยหลัง ห้า วินาที เดี๋ยวเราจะเปิดงานอย่างเป็นทางการนับถอยหลังพร้อมกันไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปิดมา เปิดม่านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา let's go เข้ามากันพร้อมกันเลย มามามา วู้ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันที่จุดตรงนี้ที่เราจะอยู่ด้วยกัน แฟนๆ อยากบอกว่าวันนี้อุ่นหนาฝาคั่งมากๆ ทุกคนค่ะ เห็นด้านนี้ไหม บ่อนี้ วันนี้ต้าห์อู๋ ออฟโรดจะมาตกน้ำใครอยากเห็นต้าห์อู๋ ออฟโรดตกน้ำบ้าง แฟนๆค่ะ เห็นตรงนี้ไหม เห็นหลอดตรงนี้ไหมคะ หลอดตรงนี้นะคะ เราจะมี mission ไปพร้อมกัน วันนี้เราจะมีสินค้าจากไอคอนคราฟค่ะ ซึ่งสินค้าจากไอคอนคราฟนะคะ คือพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจ ที่รวบรวมสุดยอดงาน craft งานฝีมือช่างฝีมือไทยค่ะ เพื่อมาสานต่อให้สิ่งสิ่งเหล่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าแบบว่าสินค้าต่างๆ ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน วันนี้ถ้าคุณสนับสนุนต้าห์อู๋ ออฟโรดที่เป็นศิลปินไทย การซื้อของในวันนี้ เท่ากับว่าคุณได้สนับสนุนนะคะ ช่างฝีมือไทย และเงินรายได้เนี่ยก็จะถูกหมุนเวียนให้กับชุมชนในพื้นที่นั้นๆ เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าใครสนับสนุนต้าห์อู๋ ออฟโรดที่เป็นศิลปินไทย วันนี้เราต้องมาสนับสนุนไอคอนคราฟที่สนับสนุนช่างฝีมือไทย นี่ ดังกว่านี้ดังกว่านี้ หนึ่งร้อยนะ หนึ่งร้อยออเดอร์ ใครอยากให้ออฟโรดตกก่อนกรี๊ดมีแบรนด์ฉุยนะคะ เมอร์อโรมาปากามา แล้วก็มี ICON SIAM X กับ Collector Project และนารยาค่ะ เอาเป็นว่าใน ห้า แบรนด์นี้จะมีอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปในช่วงต่อไป เอาเป็นว่าน้องๆอยากเปิดตัว อยากจะมาฉีดน้ำอยากจะมาลำแล้ว อยากจะมาลำแล้วแฟนๆ เอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือต้อนรับต้าห์อู๋ ออฟโรด ใครใครอยากเปียกใครอยากเปียกใครเปียกนะ ขอให้น้องสาดเราก่อน น้องสาดเราเราอย่าเพิ่งสาดน้องให้น้องสาดเราก่อน ด้านหน้าด้วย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 มา พี่ตาอู่พี่ตาอู่ด้านหน้าด้วยนี่ตรงซุ้มของเราเลยนี่ซุ้มหน้าเลยนะ เอาเป็นว่าต้าห์อู๋ออฟโรดขึ้นเวทีขึ้นเวที
เฮ้ยเฮ้ยเชอะ
เฮ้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  สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
นี่คือ้สองหนุ่มที่เรารักจริงๆสองเพื่อนคู่ซี้เรียกได้ว่าวันนี้เขาจะมาแบบว่าเป็น
ครับ
partner ที่รักกันมาร้องเพลงให้เราฟังเธอสวัสดีวันปีใหม่ไทยสงกรานต์ไทยกับแฟนๆก่อนสักนิดหนึ่งเชิญครับพี่ต้าห์อู๋พี่ออฟโรด
ครับสวัสดีปีใหม่นะครั
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ
บ ก็พวกเราสองคนนะครับต้าอู่นะครับ
อ่าแล้วก็ผมออฟโรดนะครับเอ๊
แล้วก็วันนี้นะครับผมก็หลายๆคนนะครับมาเที่ยวนะครับผมที่ ICON SIAM นะครับตรงนี้นะครับคนอาจจะงงว่าเอ้ยงานอะไร
ค่ะคุณ อ่า
เขาบอกว่า Refill Your Joy with TikTok Shop at ICON SIAM วันนี้พวกเราสองคนต้าอู่ออฟโรดก็มาส่งมอบความสุขความ joy ให้ทุกคนเหมือนกัน
อ่า
นี่เติมความสนุกสุขอะไรนะออฟโรด
เออ เติมความสนุก
สุขล้น
<laughs> สุขเต็มตะกร้า
เต็มตะกร้า
เออ
เติมความสนุก
แล้วก็ไป TikTok Shop TikTok TikTok Shop
เออ
โอ้ย อากาศมันร้อน
เขินเขินแฟนๆเนาะจะบอก
เขินแฟน
ร้อนร้อนแล้วคิดอะไรไม่ออกจริง
เออแต่ว่า
คิดถึงแต่เธอ
ว้า ตรงนี้มีคนบอกมาต้าห์อู๋ออฟโรดมีคนฝากมาบอกว่าแดดที่แยงตาก็ไม่เท่ากับเธอที่แยงใจ
ผมว่าผมว่าเท่า ผมว่าเท่าอยู่ครับ
เข้าอยู่แดด
หรอ
แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยกล้องไหนฮะกล้องไหน TikTok ฮะ
อ่ะ TikTok Shop อ่ะเข้ามาเข้ามาด
สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะคูรับสวัสดีครับ
จะบอกว่าวันนี้เราไลฟ์กันที่ TikTok Shop พวกคุณ
ครับ
และจะบอกว่าไหนๆเราก็จะมาพูดถึงงานสงกรานต์แล้ว
ครับ
พูดถึงสงกรานต์คิดถึงอะไร อ่า
อ่าของผมเหรอครับถ้าคิดถึงก็จะคิดถึงคุณได้ไหมครับ
ว้าว
อ่าเสียไว้หน่อยผมคิดถึงขันครับ
ทำไมถึงคิดถึงขันน่ะ
เพราะว่าคิดถึงไก่ไม่ใช่ไม่ใช่คิดถึงขันเวลาเราไหว้รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
อ่า
ถูกไหม
อ่า
เอออันเนี้ยไงแบบผู้ใหญ่แบบตั้งแล้วก็ล้างเท้าล้างน้ำอะไรอย่างเงี้ย
คนไหนผู้ใหญ่คนไหนผู้ใหญ่
นี่ผู้ใหญ่
เวลาขอพรผู้ใหญ่ขอยังไง
เอง
เองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราไม่เรียกผู้ใหญ่ว่าเอง
อ๋อ เธอ เธออยากได้อันนี้ซื้อให้หน่อยดิ
เอ๊ะ
แปลกๆ
ผู้ใหญ่อันนี้เด็กมันขอของอะเราให้ไหมเราให้ไหม
เธอ โอ้ยแบบนี้เธอ
ท่าน
พาพาไปเที่ยวหน่อย
อ่าเดี๋ยวพาไปเที่ยวเดี๋ยวพาไปเที่ยวไป
เออ
แต่ว่าถ้าถ้าอยากได้อะไรเดี๋ยวกดดูในตะกร้าใน TikTok Shop ก่อนว่ามีหรือเปล่า
ว้า อะ
ยิ่งถ้าเป็นของพวกไอคอนคราฟนะพี่ซื้อให้เลย
ว้าเพราะว่าเป็นการสนับสนุนช่างฝีมือไทยด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เอออ่ะแล้วคุณล่ะคุณต้าอู่คุณคิดถึงอะไรเวลาสงกรานต์
คิดถึงความสุขครับคิดถึงครอบครัวคิดถึงช่วงเวลาที่แห่งความสนุกใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
สงกรานต์ใครได้หยุดบ้างฮะ
เออเขาบอกว่าถ้าหยุดคงไม่มาอยู่ตรงนี้นะคะ
เออ
จริง
ก็คือได้
ไม่หยุดรักคุณเลย
ได้หยุดเพื่อที่จะได้กลับไปทำงานอย่างมีความสุข
อ่า
เออได้หยุดหยุดไปเที่ยวสนุกกับเพื่อนกับคนที่คุณรัก
แล้ววันนี้บางคน ถึงเป็นวันหยุดแต่เขามาหาคุณอยากจะบอก
คือไม่ได้เปียกน้ำนะเปียกอะไรเปียกเหงื่อ
แต่วันนี้เราจะชุ่มฉ่ำใจไปด้วยกันเพราะ
เออ
ครับ
บอกเลยว่าวันนี้พวกคุณจะมีเพลงมาให้กับแฟนๆ
ใช่เรามีเราเพลงเอามาเพลงมาทั้งหมดสามสิบเพลงทุกคนรอฟังได้ไหมฮะ
ใช่
ฟัง
อ่ะ
ไหวไหมไหวไหมแฟนๆไหวไหมไหวไหม ใน TikTok Shop ไหวไหมไหวไหม
อะไรนะมีคนทำ ไหว
ถ้าใครไม่ไหวจริงๆสามารถหลบได้นะเพราะว่าเราดูใน TikTok ได้นะเผื่อแบบกลัวใครจะเป็นลมอะไรอย่างงี้นะฮะ
เออ จริง
ยกมือบอกยกมือบอกได้
แต่วัน แต่ในวันนี้เรามีเพื่อนๆใน TikTok Shop ด้วยเราบอกแฮชแท็กเพื่อนๆหน่อยสิว่าวันนี้แฮชแท็กของพวกคุณประจำวันนี้ประจำบูธนี้คืออะไร
อ่ะ ครับผมมาเล่นแฮชแท็กกันได้นะผมกับแฮชแท็ก ที ที เอส X ต้าอู่ออฟโรดนะครับผมมาเล่นกันเยอะๆนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะคะ
ที ที เอสสงกรานต์
อ๋อ ที ทีเอสสงกรานต์ X ต้าอู่ออฟโรดครับ
เอ็กซ์ต้าอูออฟโรดนะครับ
นะคะ ที ที เอส สงกรานต์ X ต้าอู่ออฟโรดนะคะภาษาอังกฤษหมดทั้งหมดนะคะเชื่อว่าตอนนี้เทรนเริ่มจะขึ้นแล้วแฟนๆสามารถไปก๊อปแล้วก็ไปคอมเมนต์กันเข้ามาได้
ใช่ครับ
ใช
นะคะแล้วก็ผลิตคอนเทนต์ของทุกคนนะคะเอาเป็นว่าเรามาเล่นเกมแรกกันนิดนึงก่อนที่เราจะไปขายของก่อนที่เราจะไปดูกันว่าคืออะไรนะคะเดี๋ยวเรามาขออนุญาตเชิญพวกคุณทั้งสองคนลงด้านล่างค่ะเอาเสียงปรบมือ
่ ครับ ได้เลย
จะบอกว่าเดี๋ยวดิฉันจะมีการให้โหวตแบบว่านี่ เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้เขาเรียกว่าห่วงยางห่วงยางไอคอนคลับคืออะไร
ไอคอนคราฟเนี่ยเป็นของที่แบบว่าช่างต่างๆนะครับผมแล้วก็ไอคอนเนี่ยคัดสรรมาแล้วไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่แบบว่าคนไทยทำเขาเรียกว่าคนไทยทำ
ใช่ใช่ อ่า อืม จริงๆ
นะฮะไทยทำไทยขายไทยใช้
เออจะบอกว่า
เออทำดีทำถึง
ไอคอนคลับเนี่ยเป็นพื้นที่ที่รวมแหล่งบันดาลใจจริงๆนะคือช่างฝีมือไทยของเราเนี่ยมีความเก่งมากพี่ออฟโรดคือจะบอกวันนี้พี่ไปอ่ะมีสินค้ามาด้วยกันทั้งหมดห้าแบรนด์นะคะ
ใช่ครับ
ครับ
แบรนด์แรกนะคะเป็นแบรนด์สวัสดีนี
อ่า
่ นี่นะคะจะมีตัว tester ที่อยากจะบอกให้กับทุกคนอ่ะให้ลองดมคือแบบว่าอะดมดูกลิ่นกลิ่นเป็นยังไงไม่ ออฟโรด พี่พี่ขอโทษพี่รู้พี่สวยแต่ว่า
เออ
อ่ะให้ลองดมให้ลองดมไม่ต้องถือเดี๋ยวอ่ะให้ดมอ่ะให้ดมกันสิ
สดชื่นครับ
เป็นไงกลิ่นเป็นยังไงครับ
กลิ่นครับ
คือรับรู้ได้ถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ถึงความแบบหน้าร้อนมันจะมีความ
อืม ถูกไหม
กลิ่นมันเหมือนแบบเหมือนเหมือนน้ำอบ
อ
อ่า
อ่าน้ำอบไทย
่า คือจะบอกว่าแบรนด์สวัสดีนะคะเป็นอโรมาปาล์มนะคะกลิ่นมะลินะคะและเป็นสูตรเย็นความพิเศษของสูตรเย็นเนี่ยคือจะแบบเหมาะกับเทศกาลหน้าร้อน
ครับ
โหต้องการเลยฮะ
เวลาเราเป็นแบบว่า เออแบบมันจะมีทั้งสูตรร้อนและสูตรเย็นซึ่งวันนี้สวัสดีนะคะนำแบบว่ากลิ่นมะลิมาซึ่งเป็นสูตรเย็นเหมาะกันมากๆนะคะเป็นเนื้อเจลหนึ่งร้อยห้าเอ่อสิบห้ากรัมนะคะสิบห้ากรัมมูลค่านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปักตะกร้าไว้แล้ว
ทุกคนเริ่มไม่ไหว
เธอจะบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทของเรานะคะก็สามารถที่จะซื้อได้แล้วนะคะและรวมถึงใครอยากจะให้ต้าอู่อัพโหลดตกน้ำนี่เธอ ขึ้นไปขึ้นไปเต็มที่ได้เลยไหนอ้อนๆแม่ๆซีว่าตอนนี้ปักตะกร้าแล้วบอกเพื่อนๆใน TikTok Shop ซีว่าซื้อได้เลยอยากตกน้ำอะครับอยากตกนำ
โอ้ย คือจ้ริง
คือคือคือยากหน่อยจะได้ดูผมตกน้ำ
ยังไง ยากหน่อย โว้ย
นานๆทีคุณจะดูผมตกน้ำก็ต้องยากหน่อย
เฮ้ย เขาขิงละเขาขิงละ
หน้าเหมือนไส้ไหม
หนึ่งร้อยออเดอร์ฉันว่าด้อมนี้ทำได้
หน้าหมันไส้มากกูต้องต้องตกน้ำคนแรกแล้วแหละ
ว้าย เอาไปดู
อยาก อยากเห็นพี่เจ้าอู๋เปียกแล้วอะครับ
เออ
บล็อกแบ็กไม่ไหว
อุ้ย
คือพอแบบเปียกน้ำแบบไม่ได้เลยต้องแบบ
เออ จะเหมือนคลิปเมื่อคืนหรือเปล่าที่เปียกน้ำแล้วอะ ตื้อดื้อดื้อดื้อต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 ื้อ
เอ้ยเอ้ยเอ้
เธอ
ย
เอาแบรนด์สวัสดีไปดมกันได้เลยนะคะต่อมาต่อมาขออนุญาตพาไปที่แบรนด์ฉุยค่ะแบรนด์ฉุยนะคะนี่คือยาดมเมื่อกี้เราฮอตกันแล้วจะเลือกสวัสดีก็ได้หรือจะเลือกแบรนด์ฉุยก็ได้นี่แบรนด์ฉุยนะคะ
ครับ ยังไงครับ อ่า
แบรนด์ฉุยก็จะเป็นแบบว่า packaging น่ารักไหมสวยเนาะความเป็นไทยมาก
ครับมีความเป็นไทยเยอะมาก
ดูนะคะแฟนๆนี่คือแบรนด์ฉุยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบรนด์ฉุยคืออะไรจะบอกว่าแบรนด์ฉุยนะคะเป็นยาดมนะคะสมุนไพรหอมระเหยในเซ็ตมีทั้งหมดหกกลิ่นด้วยกันนะคะบอกเลยว่านี่คือสมุนไพรไทยแท้นะคะน้ำมันหอมระเหยบริสุทธิ์ทำจากสูตรโบราณกลิ่นหอมละมุนไม่ฉุนเหมือนยาดมทั่วไปสูตรดมเพื่อความบรรเทาอาการวินเวียนอ่อนเพลียอาการคัดจมูกหอมสดชื่นสองร้อยสี่สิบบา
เย้
ท ต่อมา ดมแล้วหอมบ้านก็ต้องหอมนะคะต่อมาพบกับนี้นะคะ
ครับ ยังไงครับ
เมอร์อโรมา
ว้าว
ดีมาก
สู้มาก
เมอร์อโรมาวันนี้มาทั้งหมดด้วยกันสามกลิ่นนะคะ
ครับ
ครับ
สามกลิ่นที่เราปักตะกร้าอยู่เปิดขึ้นมาแล้วก็ดูไปพร้อมกับสไปซ์เลยสามกลิ่นที่เราเข้ามานะครับนี่เป็นเครื่องหอมแบรนด์ไทยสไตล์มินิมอลที่เข้ากันได้กับทุกบ้านทุกสไตล์ค่ะแรงบันดาลใจจากไอทะเลแล้วก็มหาสมุทรคือจะบอกว่าสามกลิ่นที่เรานำมาเนี่ยจะมีกลิ่นที่แบบ
โอ้ย โอ้ย
inspiration จากไอทะเล
ไอทะเล
มหาสมุทรซึ่งเหมาะกับหน้าร้อนมาก
เหมาะมากครับ
เออและนี่นะคะเมอร์อโรมา มูลค่านะคะกินละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท มาต่อด้วยปากาม่าค่ะ ปากาม่านะคะ นี่เรามากันเรียกได้ว่าเป็นเซต
เยี่ย
อ่าเรียกได้ว่าอันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยจริง
ครับ
ๆ นะคะ
ยังไงครับพี่
ในหนึ่งเซตนะคะ มีผ้าขาวม้าขนาด เก้าสิบคูณสองร้อยเซนติเมตรนะคะ
โอ้โห
แล้วก็ผ้าขาวม้าไม่หักเออ
อ๋อไม่เต็มสิบไม่หักอ๋อติดเพลงมา
ไว้ไว้เธอเธอยอดขึ้นแล้วไว้ ทีนี้เดี๋ยวยอดจะวิ่งเมื่อกี้อยู่สีแดงใช่ไหมยอดมันจะขึ้นไปเรื่อย
ไหน
ถ้าสีฟ้าปุ๊บ ไม่รู้แหละต้าอู่หรือออฟโรดอาจจะตกก่อน
อยากตกแล้วฮะ
เอ
เอ
อ
อแต่ตอนนี้เหมือนคงตกแล้ว
ต้องรีบแล้ว เธอต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วอ่ะสุดท้ายสุดท้าย
คือ ยังไม่ทันตกเลยเปียกแล้วพี่
ผมตกแล้วครับตกหลุม
เหงื่อ ตกหลุมอะไรคะ ตกหลุมอะไรคะ
หลุมอะไรไม่รู้จุดจุดจุดไว้ก่อนแล้วกัน
เอ่อ ตกหลุมอะไรเติมคำพร้อมกันสามสองหนึ่งตกหลุม โอ้ยพวกเธอเล่นกันเองนะ สุดท้ายเราจะมาพบกับ ICON SIAM X Collector Project นะคะ แล้วก็นารายาเสื้อตัวนี้นะคะ มี inspiration แล้วก็ได้การออกแบบจากคุณทองเอกเอ่อคุณเอกทองประเสริฐนะคะ จะบอกว่าเสื้อสวยมาก เนื้อผ้าดีมากจับแล้วคือตรงเนี้ยคือไม่ร้อนเลยนะคะ แฟนๆ สามารถที่จะหาเลือกซื้อได้นี่ตรงนี้นะคะ
ใช่เสื้อสวยมาก
มูลค่านะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอาเป็นว่าก่อนที่คุณจะไปร้องเพลง
ครับ ยังไงครับ
เดี๋ยวฉันจะให้คุณไปเออแบบว่า touch up ก่อนแต่ก่อนไป
ครับ
touch up ให้แฟนๆ ร่วมโหวตใน TikTok Shop นี่เรามี นี่นะคะห่วงยางหมายเลขหนึ่ง คุณอยากให้เขาใส่ห่วงยางไหน เป็ดหมายเลขหนึ่งอ่ะมาดูมาดูดู เป็ดหมายเลขหนึ่งนี่
อ่าโอเคเป็นหมายเลขหนึ่ง
อ่าสองเป็น
โดนัท
โดนัทโดนัทยังมีรู แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ เบอร์สองกดได้เลย หรือเบอร์สามจะเป็นยูนิคอร์นแฟนๆ สามารถกดมาได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ต้าห์อู๋ออฟโรดพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้นะจ๊ะเชิญคร
ครัับ
บ อันนี้ให้ฉันเหรออุ้ยใจดีจังเลยอ่ะ เห็นไหมคนไทยอ่ะไม่แล้งน้ำใจจริงๆ จะบอกแฟนๆค่ะว่าหลังจากปากพวงมาลัยขอบคุณจริง ๆ ที่ถ่ายทัน แม้ว่าเราจะเห็น Hit Me Up แบบกี่รอบแบบเราก็ยังแบบอยากเห็นอีก อยากเห็นอีก นะจ๊ะใช่ไหมใช่ไหมต้าอู๋